มาดูเรื่องราวของคุณโตโน่ ภาคินกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมที่ได้ออกมาเปิดใจว่าจะต้องหยุดพักโครงการว่ายน้ำข้ามเกาะไปอีกยาวๆเลยนะคะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะแล้วก็ยังได้เปิดเผยนะคะแพลนที่จะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆอีกด้วยละค่ะ จากสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 แพร่ระบาดหนักนะคะจนทำให้ภารกิจของหนุ่มโตโน่ ภาคินกับโครงการ One Man and the Sea หนึ่งคนว่ายหลายคนช่วยที่หวังปลุกจิตสำนึกคนไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมต้องหยุดพักไปตั้งแต่ปีที่แล้วนั้นนะคะดูว่าจะยังไร้วี่แววจะกลับมาทำต่อได้เร็วๆนี้ค่ะทำมาหลายคนก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าคุณโตโน่จะทำอย่างไรกับโครงการดังกล่าวนะคะล่าสุดคุณโตโน่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ตรงๆค่ะบอกว่าคงต้องขอพักโครงการว่ายน้ำข้ามเกาะไปอีกปีเนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นส่วนช่วงนี้ตนก็มีแพลนที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนให้กับโรงพยาบาลเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโดยจะเริ่มจากจังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของตนเองก่อนค่ะไปฟังเสียงคุณโตโน่กันค่ะ
ยาวเลยครับตอนนี้คงต้องใส่ใจกับเรื่องโควิดกันก่อนครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น ปีหน้าเลยครับ ต้องดูความเหมาะสมด้วยครับตอนนี้คงจะต้องช่วยเรื่อง เครื่องมือแพทย์ ให้กับคุณหมอคุณพยาบาลก่อนครับผมตั้งใจว่าเดือนหน้าคงจะไปช่วยที่บ้านเกิดครับคือจังหวัดขอนแก่นครับ ครับครับ ก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอครับทั้ง ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นครับ ครับก็ตั้งใจอยากจะหาเอาพวกเครื่องมือแพทย์ที่มันมีความจำเป็นแล้วก็ มูลค่าสูงนะครับเอาไปช่วยคุณหมอคุณพยาบาลเขาครับถึงจะมีวิกฤตอะแต่เราก็ยังช่วยกัน ดูแลสิ่งแวดล้อมได้อยู่ดีครับ
โดยสถานการณ์แบบนี้นะคะทำให้หลายๆโครงการเนี่ยอาจจะต้องหยุดพักไปก่อนนะคะคุณผู้ชมก็ต้องขอชื่นชมด้วยนะคะสำหรับน้ำใจของคนบันเทิงที่ออกมาช่วยเหลือกันต่ออยู่เรื่อยๆเลยละค่ะ